เปิดม่านออกให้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 พี่นะให้บอสเนี่ย เหตุผมมาจากบาทอ่ะนะ เออกูบอกเงินสองหมื่นไม่กูไม่เห็นหอนหาหมื่นสมน้ำหนังบอกบอกพา
โอ้ยก็ได้มากก็หาปล่อยผู้นั้นผู้นี้
ปล่อยน้องมันจังดัง เอาเปล่าทำไม
ถ้าไม่ ถ้ามาอีสานนครศรีนี่มีแตดากับปล่อยดอกถ้าไปทั้งพุ่นแล้วก็สั่น
ไอ้เก
ตาสมตาหวานเว้ามวน
ทางไหนทางไหนทางไหน
ทั้งพุ่นละทั้ง
ทางไหนล่ะ
ผู้ใหญ่บ้านพุ่นละ ทั้งโตเกียวพุ่นละ
ผู้ใหญ่บ้านไหนผู้ใหญ่มุสิบเด้
ทั้งโตเกียวน่ะลูกน้องเขาได้ มาทั้งเฮามัน
อีหยังเดียวเดียวเดียว ไม่ได้เกี่ยวกับศิลปินเขาเลยแม่ เอาเบาทำไมเร็วๆเบาเบามา
ปล่อย มีแต่ปล่อย ปล่อยคักปล่อยแน่ถ้ามาหาเฮาด่าอย่างเดียว
พี่น้อง
บ่มีแนวดีดอก
มีคลิป มีคลิปนะครับที่จริงมีคลิปนะ เมื่อกี้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ผมอัดไว้แล้วเดี๋ยวผมโพสต์เดี๋ยวผมโพสต์ผมอัดไว้แล้วว่าเบิ่งเด้อแล้วสิว่าข่อยมาทรงเล่ามาข่อยมาง้อเล่า ผมมากินข้าวอยู่ผมมาอยู่แถวโรงพยาบาลสนามบินเห็นรถผมวิดีโอคอลมาอยู่ไสนี่ว่าอยู่แถวสนามบินอยู่โรงพยาบาลนี่แหละมาหาแน่พะนะบอกให้เขาไปหามาหาแน่พะนะ บอกให้เขาขึ้นไปหานี่เนี่ย ผมพึ่งลงรถพี่โน้ตอยู่ไสเอออยู่เนี่ยเดี๋ยวขึ้นไปขนาดก็เลยขึ้นไปก็ได้ไปคุยธุระ อ๊อดไปอัดวิดีโอว่าเขาไปง้อไปหึงไปหยังอ่ะบอกมาแม่นอีหลีบอเหมือนมันอีหลีบอเหมือน
แม่น
โอ้ย <laughs> เจ๊สี่ดูอยู่ไหมนี่มาเอาเราไป
มีแต่สิไล่เฮาหนีเออมีแต่สิขับไล่มีแต่สิเอาออกเดี๋ยวนี้
แนะนำตัวเนี่ย
แม่ปารัศมีมานี่นกค่ะ
มือมือเล่นเนื้อลำพี่น้องมือเล่นอันยั่วนั่นล่ะมือเล่นยั่วน โตเกียวบันเทิงศิลป์
อืม
ว่าแต่เฮาอันไปทางโตเกียวมิวสิกว่าสำนักงานบ่เคยเข้าเว่าให้ผมพี่น้องว่าให้ผมว่า เป็นยังไงกับบอสบิ๊กนี่อ่ะบอกให้เป็นพี่กับน้องกัน
บ่แม่นค่ะ
ว้า
เกินไปเกินเกินไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้บอกว่าได้แล้วอันนี้บอกว่าได้แล้วเด้อนี่ สวัสดีนางเอกมือนั่น
สวัสดีค่ะ
สวยไหมพี่น้องสวยบอสงามบองามบอ
เมื่ออันสอบแม่บอดบอดบิ๊กบ่บอกหนูจ้างแม่ไปขึ้นไลฟ์สดหนูนะสดบักคักหนาเปื่อยก็แม่เป่า
ผู้ใดล่ะสวัสดีค่ะก็บอกเนี่ยผู้ใดนี่
สวัสดีค่ะอายปริตาค่ะน้องสาวอ่าบอสโนตค่ะ
จริงไหมที่คนชอบบอกว่าพี่กับบอสบิ๊กกับจิ้นกัน
จริง
ว้ายอันนี้เดี๋ยวจะกิ้งหันหรอก พี่น้อง จะลงไลน์หรอเด้อครับจะลงไลน์แล้วนะครับเพราะว่าผม
เอาก็สิไล่หน่อยพูด
แบกสามีแหละสมัยนี้ก็โดนเนี่ย
เออก็ไปหาผู้อื่นในคุณน่ะ
บอกบอกเจ้าพี่น้องเนี่ยศิลปินมาแกงผมเด้อ เป็นพี่กับน้องกับบิ๊กจริงๆพวกเรารักกันด้วยใจ
เอาผู้ใดรักกันด้วยอย่างอื่นเดี๋ยวนี้
เอา
ผัวเมียเขาก็รักกันด้วยใจทั้ง
นั่นอีกแล้วว้าวไปเดสตลกอินนี่โอ้ย มาไล่ดูคักเทกำลังติดโซเชียลครับบอสบิ๊กบอกว่ากำลังติดโซเชียลกำลังยังบอกกำลังเห่อ
เห็นเฮาเห็นเฮาเปิดประตูได้ว่าซั่น
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ฟังก่อน นางเอกไม่เตะ
แม่เอกไหมค่ะ
วัดบ่แมนพี่น้องที่ไลฟ์เพราะว่าบิ๊กลงคลิปว่าผมไปหาที่สนามบิน ผมก็เลยสิไล่แก้ข่าวผมบอกว่าถ้าเบิงเดอร์เออเน่าไปหาเมื่อกี้เขาขับรถไปสนามบินแล้วเขาเห็นรถผมก็เลยว่าพี่โน้ตอยู่ใส่ ก็เลยบอกว่ากินข้าวอยู่แถวนี้ล่ะอยู่แถวโรงพยาบาลนี่ล่ะ มาหาแน่พะนะมาหาแน่ขึ้นฮอดพะนะ ซ้ำนี่แหละก็เลยไปหาได้เลยธุระ สวัสดีครับสวัสดีครับแฟนคลับบอสโน้ตครับอันนี้เป้ารัศมีมณีนพอ่ะพูดสิเรื่องวันนั้นเป็นไงบ้างที่ก้องวายุลงคลิปผมอ่ะ มันไม่จริงใช่ไหม
จริง
โว้ย สุดอีหยังดอกย้ายอันนี้ บอกความจริงได้ไหมเอาความจริง
ก็ต้องความจริงดินี่
เดี๋ยวโอ้ย เอฟ ซี มันจะเข้าใจพันหนึ่งแล้วนี่เร็วๆ
โอ้ยบ่มีผู้ใดเข้าใจผิดเข้าใจถูกเบิดโลกโซเชียลแล้วค่ะเดี๋ยวนี้ค่ะ แต่แม่เองก็ยังงูค่ะ
หูอีหยังบอกไปทั่ว
ก็ลงรถมาเห็นบ่ให้ไว้ตาสมตาหวานสตาร์บอกสตาร์บัคเขาก็ได้กินบ่เคยเจ้าของบ่เคยกินก็ได้กินเออวันเฮาว่าซั่นเคยกินบ่นี่เคยกินบ่นี่สตาร์บัคเคยกินบ่พูน เขาบอกเขาอยากกินสตาร์บัคฟงไปพูนน่ะขับรถล้านละสาม
โอ้
ยี่สิบล้านหกสิบล้านไปซื้อพูนน่ะ ลงมาจากรถสปอร์ตยิ้ม อืม
เบาไป เอฟ ซี เพิ่นแห่งหลายทั่วลงเจ้าเด้อข่อยบอกเลยเด้อ
คนเฮาเด้มันเห็นเด้มันเห็นเด้มันเห็น
อันนี้เบาอีหลีบ่นี่สิ่งจังบ่นี่
เว้าอีหลี มันเห็นเด้แววตามันมีความ
จริงเห็นกอดกันตรงบันไดนะ บักก้องวายุมึงอยู่ไหน สู้ในบักก้องวายุป๊อด
เป็นพ่อเป็นพ่อเดี๋ยวนี้เป็นแห้ง
กอดกันคือว่าครั้งใจพี่พี่ดีใจกับเธอนะที่แบบเออ ยอดบิ๊กอะเขาไปบนไว้ด้วยนะบอกว่าอยาก อี พี นี้แบบอยากได้แบบปังๆเป็น อี พี ที่แบบคนเข้าเยอะมาก
ใช่ไหม
เออน้องก็เลยคุยกับผมก็เลยว่าก็ไปให้กำลังใจว่าจะกลับแล้วก็เลยไปกอดแบบว่าพี่ดีใจกับเธอนะสีเสือแค่นี้เอง แล้วกูสูนผมเราก็เดือดจะเฮ็ดอีหยังกับสิทธิพิษอยู่เด้อนี่ไอ้กับน้องกันแหม
บ่ผี
พี่แบมเจ้าอย่ามาแบบนี้เด้อเว้าเว้ารถแม่พะนะเอาเว้าครับ
เนาะเว้ารุดเนาะอืมเห็นหน้าเฮาหาอย่างเดียว
สวัสดี สวัสดีพ่อตุ๊กติ๊กนะครับหัวเย่แม่พัชรีนะครับคนติด
พ่อตุกติก
ฟังฟังพอข่อยเราบอกว่าเพจแม่พัชรีคนติดตามหลังสอนเวลาไล่คนเบิงหลักลอยพะนะโอ้บอกบอกดีดีเด้อพ่อใหญ่เนี่ยเด้อ
เจ้าเห็นบ่ว่าเราไปแก้บนอันนั้นแม่เป้าบอกเด้บอดบอกดิบอดบิ๊กเด้
แม่นบอเออบอกเนี่ยเอาบอกเนี่ย
เพราะว่ามันที่ขึ้นซ่อม ลั่นที่สองน่ะแล้วก็เราก็ยางก็เลยเอาคือคือมาแบบนี้
พันสามแล้วบ้านคนมักแม่เป่าด้วยนี่
คนชิงลุกเนาะมันคือคือมันแท้เราเขาก็ใจบ่ดีโอ้ยฟังเนี่ย
มันปวดฉี่บอกว่ามันปวดฉี่บอก
บ้านนี้เล่าผันยางมาพอดีก็เลยว่าบอสมานี่ มานี่ดูลูกหลาสนอกเจ้าได้ต้องเป็นผู้ไปปักธูป
แมนเพราะเป็นหุ่นส่วนบอสโนต
ถือธูปไปใช่ คุณคุณเป็นงานคุณเป็นอะไรคุณคุณต้องเป็นคนไปเราเราก็เลยว่าเจ้าที่เพิ่นสิอยู่ต้นนั้นเด้อต้นไม้นั่นแต่ว่าเจ้าต้องไปปักลงดินแล้วบอกเพิ่นแล้วก็ตบหาเพิ่นเอิ้นเพิ่น
พัดมืดอยู่เด้ฝนบ่ตกเลยมื้อนั้นแต่มื้อต่อมาฝนตกบ่ครับ
เราเลยเราเลยเราเลยใส่คำว่าขอซื้อหรือว่าบ่นแม่ เอาแต่เจ้าใจเจ้าน่ะอยากได้ซ้ำใดจะไปขอเพิ่น
ปาดพันสี่แล้วพี่น้อง
อืมเราไปเลยแล้วเออ
ว่าเรื่องว่าเรื่องบอสบิ๊กอีกว่าเรื่องบอสบิ๊กอีก
เออบ่เราก็เลยว่ามองมือเช้ามือว่านดีๆแล้วไปว่าแม่เป้ามันผู้บอกให้ไปจุดตรงนี้แล้วก็เอินหาฝนหนีอาดลาดแล้วลมวอยวอยมาเห็นไหมไม่ตก
ดีใจไหมบอสบิ๊กมาเป็นส่วนหนึ่งของอีสานนครซิง
ดีใจมากดีใจบาทนี้ล่ะโซเชียลสิเขาไม่ ศิลปินทุกคนกับศิลมีแบบว่า คือมีการทำงานแล้วก็กระตือรือร้น
บอสเจ้ากินกาแฟรุ่นไหนที่ก็ดีดดีแท้วะนะ บอสน่ารักแล้วมีคนบอกว่าแม่บ่กินเขาอะไรวะถ้าได้ดูไล่บอสโนตอ่าบอสต่อบอสต่อบอสดีใจไหมบอสบิ๊กมาอยู่ด้วย
ดีใจค่ะ
ดีใจแบบไหน
ดีใจมากอืมคือธุรกิจครอบครัวพ่อแม่พี่น้องมันคือแบบอยู่ในองค์กรเดียวกันเนาะได้ซุปเขาเอิ้นหยังว่าซุปเปอร์สตาร์มาเป็นบอสอีกก็สิได้พาเฮาหุงเฮียงเฮียงเหลียงเหลี่ยม
ขอยี่สิบเปอร์เซ็นต์
เออ
ยายแม่พัชรีขอยี่สิบเปอร์เซ็นต์ขอเป็นหุ้นอีสานนครบ้าดอกไม่ใช่ไม่สร้างเจ้า
เพิ่งมาเป็นหน่อยแต่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อะไรเมื่อนั้นแล้วเมื่อนั้นเป็นยังไงมวนบ่เหมือนงานเหมือนสนุกมาก
โอ้สนุกมากเราอ่อนซ่อนเขาเจ้าแบบโอ้
เอาขอเรื่องเดียวได้ไหมขอเรื่องเดียวได้ไหมว่า
ว่าว่า
ถ้าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ถ้าบอสบีเขามาเล่นสำนักงานนี่อย่าหาไทยเอามือจับกล้องถ่ายรูปผู้จังกล้องว่าอยู่คือจังหยังเด็บอ
เอามันเป็นกระแสมันเป็น
บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมีภาพหลุด
บ่หลุดบ่ยังนั่นล่ะจุดขายมุข่อยมุข่อยต้องการนั่งสั่น
บ่แม่นภาพหลุดกับบอสโนแล้วพวกพวกไอ้กำลังหยอกกันมันก็สิมีแบบ
สิมายานอีหยังจะโคกหืมนั่นล่ะจุดข่อยเห็นบ่ข่อยลงหน่อยๆจากคนมึงอันเท่าใดเถาะเท่า
มันก็
คนมึงเลี้ยวคงอันนี้เพจข่อย
พันหกแล้วพี่น้องจะมาเบิ่งเย็ดเป่าแล้วโมยหยัง
คลิปเจ้าได้แสนแสนแตกล้านแตก
คลิปไหน
ข่อยเอาลงอันเจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปไหน
ลงจากรถสปอร์ตเอาสตาร์บัคให้เขานั่น
โอ้ยสตาร์บัคมันก็ตอนแรกแล้วก็มีแต่ไดฟ์ทูแหมรู้จักไดฟ์ทูเอาอีหลีเจ้าเคยกินไดฟ์ทูไหมไดฟ์ทูออกเสียงไดฟ์
That to
ทูเออ มันมีไดฟ์ทูเราก็ต้องไปซื้อให้น้องเพราะเราเป็นคนดื่มสตาร์บัคโดยพื้นเพเราเป็นคนชอบกาแฟที่ที่มันเข้มๆ
คอยคอยเคยได้กินแต่อันซุ่มแถมรีสอร์ทที่ค่อยไปนอนแล้วเขาก็เอาเก็บไว้เก็บไว้
อังสิจะให้ถามอีกคนหนึ่งเป็นเพื่อนของบิ๊กเลยอายปณิตา
เออนั่น
อายมานั่งหนีเร็วๆน้องอาย ดีครับสวัสดีครับ อีหลีอยู่ที่เขาซากันเนี่ย
พอจังไหนคะ
ซาว่าบอสบีกับพินกับผีเป็นอีหยังกัน บ่แมนดอก
บ่แมนดอกแต่ว่าไปเฝ้ากันซุมือซื้อ
<laughs> โอ้ยอีน้องชั่ว
ไม่ได้จิ้นค่ะ อาจจะจริง เอา
บ่มีดอกนี้บ่ ไม่ได้ไปเฝ้าการเขาเรียกว่าไปให้กำลังใจเออไปคุยงานให้กำลังใจกัน
ไปคุยงานเหรอคะ อืม
ดีที่แต้มสีกับเจมบอลมามา
<laughs> เพื่อสถานีถือไลน์ก็นี่
วิดีโอไลฟ์ครับ พันเจ็ดเหรอแม่น้องไอฝากฝากฝากหน่อยฝากฝากเนี่ยฝากปกติมันทำยังไงวะปักเพจน้องไอขึ้นอย่างนี้ไหม
ค่ะสวัสดีค่ะ มันได้ไหมคะ
เฟซบุ๊กมีไอ้จุ้ยไอ้จุ้ยทำเมื่อวาน
หรอ
แต่ว่ามันต้อง
พี่เดียวทำเป็นไหมคะ
ไม่เป็นปัก
มันต้องอ่ะพิมพ์หนูอ๋อหนูต้อง
พี่น้องอันนี้
หนูต้องไปเม้นแล้วบอสก็กดปักหมุด
นางเอกพี่น้อง นางเอกนางน้องอายเป็นนางเอกที่ความสามารถสแตมสแตมมาดูพี่อายนะสแตมเนี่ยแบบนี้เลย
อย่าว่า
เหมือนอายเลยเล่นได้ทุกบทบาทเลยสแตมเนี่ยเห็นไหมวันนั้นอ่ะ
จริงสแตมเก่งมากนะ
เออก็ใช่ไงก็ถึงชมเออ
มันแบบ
ได้เมดสแตมน่ะ
นี่แววบักค่ะ แล้วอันค้นอันว่าหนูหนาใครน้องสแตมไหมคืออยู่บ่พี่น้อง เป็นตางามคือเขาอยู่บ่
คือ ไม่คือสวยอยู่ชอบหัวเราะกบเกลื่อนนะนี่ บักเฟม มึงเศร้าไรขายดานอีกเลยมึงมาหนีเลย บักบอสเฟมบอสเฟมบอสดากมานี่เลยเปิดตื่นสอบมาเวทอีหยังว่าเวียกเห็นเวียกว่าการงานว่าสั่งมาจอบถามเม่นดาตะไอ นี่ นี่เครื่องดาอีสานนครศรีนี่เบ้ามาล่ามจามใจ เขาซื้อสตาร์บัคมาให้พี่น้องผมซื้อสตาร์บัคมาให้น้องผม ก็เอาคลิปเบ้ากับเฮาพุ่น สีใหญ่เฮา
บ่แม่น
สีใหญ่พุ่น
นี่ไงบอส
เฮาลงรถเฮาพ่อหน้านี่ว่าเฮาหน้าแหล่จังซั่นผู้หายจังซี่
ทำยังไงเออ ทำยังไงทำยังไงปักปักยังไงสิ
นี่ค่ะ
เออ
ดูหน้า
พี่น้องครับน้องอายปณิตานะครับผู้หญิงมากความสามารถฝากติดตามน้องนะครับผู้ใหญ่บ้านฟินเดี๋ยวฟังก่อนผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ให้ผมทำการบ้านพี่น้องสร้างการบ้านให้อายไม่เห็นเด้ว่า
คอยน้ำแน่
พี่โน้ตต้องไลฟ์แนะนำศิลปินในค่ายอีสานนครศรีทุกคนให้ เอฟ ซี โตเกียวมิวสิกได้รู้จักเนี่ยเป็น
แม่นความเล่าตัวเหรอเนาะ
เป็นนางเอกวันนั้นเป็นนางเอกวันนั้นพี่น้องใส่งานผมอ่ะ ฝากความถึงผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ด้วยนะครับ เงินกับบ่ได้ยังกับบ่ได้อย่าใส่งานหลายเจ้าของอุ้ยเจ้าของวะนะ
อุ้ยหลุด
โอ้ ย
แอบ
รุดเองค่ะ เคยเว้ากันจังใดมันก็สิออกมาจังซั่นล่ะ
อาจจะ